สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel แบนตลอดชีวิต MMA โชว์ถ่อยเตะก้นริงเกิลสุดท้ายโดนคนดูรุมกระทืบยับ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ข่าวล่าสุดวงการกีฬาเมื่อหนุ่มนักชก MMA รายหนึ่ง อยู่ๆก็เอาเท้าไปเตะก้นริงเกิลก่อนจะถูกคู่ต่อสู้น็อกตั้งแต่ไก่โห่ พร้อมแสดงอาการแพ้แล้วพาล สุดท้ายคนดูขอจัดให้หนักๆ รุมกระทืบข้างล่างเวที เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาเว็บไซต์ The Mirror ได้รายงานข่าวที่เกิดในกีฬาศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA รายการ Hard Fighting Championship ที่ประเทศรัสเซีย ตัวสร้างเรื่องของเหตุการณ์นี้มีชื่อว่าอารีเฮบาติ ชาวอิหร่าน ที่มีโปรแกรมสู้กับอาคาดีโอซิปยานกำปั้นเจ้าถิ่น ซึ่งในช่วงที่ริงเกอร์เดินอยู่บนเวทีถือป้าย ก่อนการแข่งขันเฮบาติได้ยกเท้าขึ้นมาเตะเบาๆ ที่ก้นริงเกอร์คนดังกล่าวอย่างไม่มีเหตุผลทำให้เธอหันกลับมาและมีปากเสียงกันเล็กน้อย ก่อนกรรมการที่เห็นเหตุการณ์จะเข้ามาห้าม ไม่ให้บานปลายและให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ อย่างไรก็ดีไฟต์นี้จบลงอย่างรวดเร็วเมื่อเฮบาติถูกโอซิปยานขึ้นคร่อมและรัวหมัดใส่ จนกรรมการต้องยุติการแข่งขันตั้งแต่ สามสิบ วินาทีแรกของยกแรก แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้ เพราะเฮบาติลักไก่แอบชกโอซิปยานขณะกำลังกลับเข้ามุมทำเอากองเชียร์เจ้าถิ่นไม่พอใจอย่างมาก ก่อนจะเก็บอารมณ์เดือดไว้จนมาระบายใส่เฮบาติ ในจังหวะที่เจ้าตัวเดินลงจากเวที จนกลายเป็นเหตุวุ่นวายอีกพักใหญ่ หลังจากนั้นเฮบาติได้ออกมาโพสต์ข้อความและอัดคลิปขอโทษมาเรีย ริงเกิลสาว โดยบอกว่าเขาเคารพเพศหญิง เพราะเขาเป็นชายที่แต่งงานแล้ว แต่ก่อนการแข่งขันเขารู้สึกเครียดมาก ประกอบกับอารมณ์พุ่งพล่านทำให้เขาปฏิบัติตัวไม่ดีกับเธอ จึงได้ยกเท้าขึ้นมาเตะเช่นนั้น ทั้งนี้รายการ เอช เอฟ ซี ได้แบนเฮบาติห้ามชกในรายการอีกตลอดชีวิต และยังยึดเงินค่าตัวไฟต์นี้อีกด้วย
Короче, бой, сами понимаете, на эмоциях.